สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคน เรามาพบกันอีกแล้วในบทเรียนออนไลน์ วิชา หน้าที่พลเมืองป.4 กับคุณครูนพรัตน์ งอนจำปา อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่ คือ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ร่วมแรงใจไม่แตกต่างครับ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ คือเรื่อง ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคล ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน เด็กๆมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ ข้อที่ 1 เด็กๆจะต้องยอมรับและอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอย่างสันติ และพึ่งพาซึ่งกันและกันได้ครับ ข้อที่ 2 เด็กๆจะต้องวิเคราะห์ปัญหาความขัดแย้งในท้องถิ่น และเสนอแนวทางการแก้ปัญหาโดยสันติวิธีครับ ข้อที่ 3 เด็กๆจะต้องปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยในตนเองได้ครับ ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคล คนเราทุกคนที่เกิดมามีความเป็นมนุษย์เหมือนกันครับ ต้องการน้ำ ต้องการอาหาร ต้องการยารักษาโรค ต้องการเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม และต้องการที่อยู่อาศัยเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตอยู่ แต่ก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของเพศ สติปัญญา ร่างกาย การเจริญเติบโต ภาษา เชื้อชาติ สุขภาพจิต สุขภาพกาย ความพิการ เมื่อเติบโตขึ้น สิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็จะมีอิทธิพลต่อความสนใจ ประสบการณ์ การปรับตัว ทัศนคติ ความสำเร็จทางการเรียน ความสามารถ ซึ่งความแตกต่างนี้มีมาตั้งแต่กำเนิด และที่เกิดขึ้นภายหลังจากสภาพแวดล้อมเหล่านี้ ย่อมมีผลในการอยู่ร่วมกัน ดังนั้น การปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกัน จึงต้องอาศัยความเห็นใจ ความเอาใจใส่ ความเมตตา ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน และการยอมรับในความแตกต่างกันครับ เด็กๆมาดูปัจจัยที่มีผลต่อความแตกต่างระหว่างบุคคล มีหลายประการด้วยกันครับ 1. เพศ เพศจะมีความแตกต่างกันทั้งทางด้านรูปร่างและท่าทาง โดยเพศชายจะมีความแข็งแรง มีพละกำลัง และมีความอดทนมากกว่าเพศหญิง ส่วนเพศหญิงจะมีความอ่อนหวาน นุ่มนวล มีรูปร่างที่บอบบางกว่าเพศชายครับ ปัจจัยที่ 2 เชื้อชาติ เชื้อชาติเป็นลักษณะของมนุษย์ที่มีลักษณะ รูปร่าง หน้าตา ผิวพรรณ สีผมเหมือนกัน เช่น เชื้อชาติคอเคซอยด์ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในทวีปยุโรป มีรูปร่างสูงใหญ่ ผิวสีขาว จมูกโด่ง ผมสีทอง ตาสีฟ้าครับ เชื้อชาติมองโกลอยด์ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในทวีปเอเชีย มีรูปร่างสันทัด ผมสีดำ ผิวสีเหลือง ตาสีน้ำตาล หรือสีดำ เชื้อชาตินิกอยด์ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในทวีปแอฟริกา มีรูปร่างสันทัด ผิวสีดำ หรือสีน้ำตาลเข้ม ผมหยิกขอด และมีริมฝีปากที่หนาครับ ปัจจัยที่ 3 ภาษา ภาษาที่ใช้ในประเทศต่างๆ มีมากมายหลากหลายภาษา โดยภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารกันทั่วโลก ส่วนคนไทยจะใช้ภาษาถิ่นที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น ภาษาอีสาน ภาษาเหนือ ภาษาใต้ เป็นต้นครับ ปัจจัยที่ 4 สุขภาพ ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แตกต่างกันออกไป บางคนมีร่างกายที่แข็งแรง บางคนมีร่างกายที่อ่อนแอ บางคนอาจมีความผิดปกติทางด้านร่างกาย อย่างเช่น ตาบอด หูหนวก หรือว่าเป็นคนพิการทางสมองครับ ปัจจัยที่ 5 ความสามารถ บุคคลมีความสามารถแตกต่างกันออกไป เช่น ความสามารถทางด้านกีฬา ความสามารถทางด้านศิลปะ ความสามารถของแต่ละบุคคลมีทั้งที่เกิดจากพรสวรรค์ส่วนบุคคล หรือเกิดจากการฝึกฝนจนชำนาญและรอบรู้นั่นเองครับ ปัจจัยที่ 6 สถานะของบุคคล สถานะของบุคคลจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อม เช่น ในโรงเรียน เด็กๆจะมีสถานะเป็นนักเรียนครับ แต่เมื่ออยู่บ้าน เด็กๆจะมีสถานะเป็นลูกที่ดีของครอบครัว สถานะจึงเป็นตัวกำหนดบทบาทหน้าที่และสิทธิของบุคคลครับ สรุปเนื้อหาที่เราเรียนมาทั้งหมด เรื่อง ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคล บุคคลในสังคมล้วนมีความแตกต่างกันในด้าน เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา สภาพร่างกาย ความสามารถ ถิ่นกำเนิด สถานะของบุคคล ซึ่งความแตกต่างเหล่านี้มีมาโดยกำเนิด หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายหลัง การยอมรับในความแตกต่างนี้ ก็จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ซึ่งต้องอาศัยความเห็นใจ ความเอาใจใส่ ความเมตตา ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันครับ วิดีโอการสอนจบแล้วครับ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้าน ส่งงาน เข้าไปที่ห้องเรียนคลาสรูมได้เลยนะครับ พบกันใหม่คาบหน้าครับ สวัสดีครับ